สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Survival Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่ในบ้านนะครับ วันนี้ก็พี่ก็จะมาบอกวิธีการทำคิบเบิลกริฟฟินนะครับ โดยใช้เครื่องเขาเรียกว่า Tek Kibble นะครับ Tek Kibble เราต้องมีบูปินนะครับ สามารถ craft ในเครื่อง Tek หรือว่าเครื่องกลึงธรรมดาได้นะครับ Tek Kibble ตัวนี้นะครับ ก็ต้องไปหาบูปินใน dungeon มานะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ก็คือ Tek Kibble นะครับ ต้องมีบูปินครับนะครับ นี่นะครับ บูปินของมันนะครับ ของ Tek Kibble นะครับ เมื่อเรา craft เสร็จแล้วก็มาตั้งเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องนี้ พี่ก็ตั้งไว้ใน ใต้บันไดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ต้องมีชิป สัตว์ที่เราจะมาทำ kibble นะครับ ต้องมี element 1อัน แล้วก็ kibble สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ของ แต่ละอย่าง kibble แต่ละอย่างเราต้องใช้ kibble ไม่เหมือนกันนะครับ kibble ที่จะมาทำ kibble สิ่งที่เราอยากได้นะครับ เหมือน kibble กริฟฟินต้องใช้ kibble สัตว์ใหญ่นะครับ พี่ก็จะใช้ kibble ของเจ้าบอนโต้นะครับ1ชิป ต่อ kibble 1อันนะครับ ได้ kibble 1อัน เดี๋ยวเราจะไปล่าชิปกริฟฟินมาทำนะครับ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป หาชิปกริฟฟินที่เขากริฟฟินกันนะครับ เราจะว่าไปหา น้องๆที่อยู่ข้างเขากริฟฟินนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับคือเขากริฟฟินที่มีกริฟฟินเกิดเยอะนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็บินล่าหาตัวมันนะครับเพื่อ ฆ่าเอาชิปในตัวของมันนะครับชิปสีเขียวนะครับ ไม่เจอเลยนะครับ เราต้องไล่เคลียร์สัตว์นะครับให้มันเกิดนะครับ เหมือนเห็นแวบๆนี่หนึ่งตัวนะครับ ตามมาตามมา ตบตบตบ แล้วนะครับมันตายนะครับหลุดเกมเลยนะครับ แล้วก็ไปเก็บชิปในตัวมันมานะครับ นี่ครับก็จะได้ชิปเขียวมานะครับ1ชิปแล้วนะครับ1ชิปได้คิบเบิลกริฟฟิน1อันนะครับ เราก็ไปล่าต่อนะครับ นั่นเห็นแวบๆอีก1ตัวนะครับ รอมาใกล้ๆพื้นดินนะครับ ถ้าอยู่ไกลเกินนี่ ตกอาจจะบั๊กหายได้นะครับ1ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ลงไปเก็บชิปมันมานะครับ นี่นะครับ หนึ่งตัวก็จะมีชิปเขียวแบบนี้นะครับ มาฆ่าเสร็จแล้วก็ฟาร์มเนื้อเพื่อไม่ให้มันเกิดใหม่นะครับ แล้วก็บินรอบๆภูเขากริฟฟินนี่เลยนะครับ หนึ่งชิปเขียวกริฟฟินก็จะได้คิบเบิลกริฟฟิน1อันนะครับ นี่1ตัวนะครับ มาโดนตบแน่ ตายแล้วนะครับ วันนี้พวกแรปเตอร์อะไรไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับก็มาได้ชิปมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ เห็นทางโน้นอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้ย raptor ตะปบแล้วนะครับ อ้าว raptor ฟาร์มไปแล้ว ผมเห็นทางโน้นอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้เกิดอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ อ้าว ตบเลยนะครับ ฟาร์มเนื้อไปเลยนะครับ ทางที่ดีเราใช้ปืนยิงนะครับ ถ้าใช้ สัตว์ที่มี damage แรงตีมันก็จะฟาร์มเนื้อไปเลยนะครับ กระเด็นไปไหนแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวขอชัก5ชิปนะครับ ตรงนี้เหลืออีกชิปหนึ่งนะครับ โน่นนะครับบินบนฟ้านะครับ มา โอ้ตบนะครับ ตบทีเดียวร่วงเลยนะครับ ต้องรีบลงไปเก็บนะครับไม่งั้นนี่ จะมีพวก raptor นะครับ เราครบ5ชิปแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ เรากลับบ้านไปทำคิบเบิลกริฟฟินกันนะครับ ก็วิธีทำต้องมีเครื่องเทคคิบเบิล แล้วก็ element 1แผ่นแล้วก็ชิปกริฟฟิน1ชิปแล้วก็คิบเบิลสัตว์ใหญ่นะครับ ประมาณ2อันนะครับ warp กลับบ้านก่อนนะครับ เราต้องเอา ว่า kibble ของบอนโต้นะพี่ใช้ kibble ของบอนโต้นะครับ ใช้พวกทีเล็กนกยักษ์ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มี kibble บอนโต้นะครับ ก็ kibble พวกนี้ก็สามารถซื้อในโต๊ะ kibble ได้เลยนะครับ พี่ก็ซื้อมาไว้ใน ซื้อวันตู้เย็นเต็มแล้วนะครับ ก็เอา ชิปที่เราล่าได้เมื่อกี้นะครับมาใส่ในตู้เลยนะครับ นี่นะครับกด ตอบใส่หมดเลยนะครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมครบเราก็กดที่ชิปนะครับเราก็กดทำเลยนะครับ นี่นะครับ ก็โอกาสที่จะได้ kibble เขาว่า จะได้เขาเรียกว่าได้กริฟฟิน dungeon ด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กดทำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะ5อันนะครับ kibble กริฟฟินนะครับเอาไว้จับกริฟฟินหรือว่าจับม้ายูนิคอร์นนะครับ ก็ จับกริฟฟินนี่ก็มันชอบกินที่สุดนะครับมันก็จะได้ค่า tame มันจะขึ้นไวมากเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ใช้เราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่นะครับพี่ก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ ก็วิธีการทำคิบเบิลกริฟฟินก็มีแค่นี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้พี่ก็มาบอกวิธีการทำคิบเบิลกริฟฟินนะครับ ก็ต้องมีชิปกริฟฟิน1ชิปนะครับแล้วก็ element 1แผ่นนะครับแล้วก็ kibble สัตว์ใหญ่2อันนะครับก็จะได้คิบเบิลกริฟฟินมาใช้จับกริฟฟินหรือว่าจับเจ้ายูนิคอร์นนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ให้ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาขอเข้าเล่นได้นะครับการ รับเข้าเล่นก็ต้อง donate 1แพ็คนะครับ ถึงจะได้รหัสเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เข้าปีที่5ที่6แล้วนะครับ สนใจมาเอาชีวิตรอดยาวๆด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ ก็จะมีแพ็คอยู่ประมาณ6แพ็คนะครับให้ donate เข้ามาเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะจัดแพ็คใหม่นะครับสำหรับ เขาเรียกว่าช่วงเวลานี้ต้องจัดแพ็คใหม่แล้วนะครับตอนนั้นพี่จัดแพ็คช่วงเวลาปิดเทอมนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะเพิ่มของเข้าไปให้นะครับ ก็ในเซิร์ฟก็จะมีของ donate ต่างๆนะครับมีพวกบอสพวกอัลฟาด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการเติม amber เข้า ID ด้วยนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ สนใจมาเล่นด้วยกัน donate สนับสนุนค่าเซิร์ฟด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ช่วงนี้ก็เป็นโหมด PVE นะครับ เล่นกันแบบสบายๆรักสงบกันนะครับ ก็สนใจมาเอาชีวิตรอดด้วยกันก็ทักมานะครับ แล้วนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาทำคิบเบิลกริฟฟินให้ดูแค่นี้นะครับ ก็มีน้องๆหลายคนทักมาถามนะวิธีการทำนะครับ มันก็มีน้องๆที่เพิ่งหัดเล่นใหม่นะครับ ก็ทำไม่เป็นกัน ก็เลยมาทำคลิปให้ดูหน่อยว่าวิธีการทำทำยังไงนะครับ แล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ